สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องอาลาดินพาเพลินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูหมวกกันน็อกนะครับ แบบต่างๆนะครับว่ามันดียังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวกกันน็อกนะครับที่ผมเตรียมมานะ มีด้วยกันอยู่ 5 ใบนะครับ ก็มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นนะครับ ก็จะมาคุยกันเรื่องหมวกกันน็อกนะครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่า แต่ละแบบมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ผมเตรียมมาครับ ให้ดูก่อน นี่เลย เรามาดูใบแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักร้อยนะ อันนี้หลักร้อย 800ประมาณ800ถึง1,000นะครับ ขี่แบบธรรมดานะครับ แบบกันตำรวจจับอะไรอย่างนี้นะครับ หลักร้อยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีตามก.นะครับ หรือว่ารับรองมาตรฐานนะครับ ว่าหมวกกันน็อกนี้ปลอดภัยจริงนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับ ก็จะมีหมวกกันน็อกที่มีราคาสูงนะครับ เพื่อนๆอยากจะรู้นะครับว่าแบบไหนมันดีหรือว่าไม่ดีต่างกันยังไงนะครับ เราก็มาคุยกันในคลิปนี้นะครับ ให้ดูใบที่2นะครับ อันนี้บุรีรัมย์นะครับ อันนี้ราคาประมาณ 2,500 นะครับ 2,500 ดีไซน์หรือว่าสีสันก็สวยงามนะครับ ให้ดูรอบๆหมวกนะครับ บุรีรัมย์นะครับ อันนี้ของไทยนะครับ ตามก.อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ ใบที่3นะครับ ผมชอบมากเลยใบนี้นะครับ อันนี้เป็นของโชเอตนะครับ โชเอตก๊อปเกรด A นะครับ อันนี้เป็นของก๊อปนะครับ แต่ว่าผมชอบลายมันนะครับ ลายมันเนี่ย สุดยอดมากๆเลยนะครับ ดูข้างหลังครับ Red Bull นะครับ ของ Mark Market นะครับ งานก๊อปนี่บอกเลยว่า อย่างสวยอ่ะ ใบนี้นะครับผมซื้อมา 4,800 นะครับ 4,800 แต่อันนี้มันไม่มีมอก.นะครับ มันไม่มีสัญลักษณ์ของมอก.นะ เพื่อนๆคนไหนอยากซื้อหมวกกันน็อกนะครับ ต้องเลือกที่มันมีมอก.นะครับ หรือว่ามาตรฐานรับรองนะครับ แต่ว่ามันใช้งานได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าชิวมันเนี่ยจะเปิดแบบติดๆหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นของก๊อปนะ ถ้าของแท้ก็อยู่หลักหมื่นนะครับ หลัก 20,000 ถึง 30,000 นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหมวกที่ผมใช้ ประจำนะ เป็น AGV นะครับ AGV อันนี้เป็นลายมันนะ มันไม่ได้เก่านะ มันเป็นลายแบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับ ก็มีมอกลอกแล้วนะครับ ใส่ใช้งานเต็มที่นะครับ อันนี้ก็ มี แป้นกันแดดด้วยนะครับ สำหรับออกทริปนี้สบายเลยนะครับ ลายนี้มัน ไม่มีหายนะครับ ขี่ไปห้างแล้วไปจอด ซื้อของตามตลาดก็ผมก็ ทิ้งไว้ที่รถเลยนะครับ มันก็ไม่หายนะ แต่ไม่รู้ว่าสักวันจะหายหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็เป็นของ AGV K3 นะครับ เป็นของอิตาลี นะครับ ใบนี้ ราคาอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ 8,000 บาท มาดูใบสุดท้าย อันนี้เป็นของ Shark นะครับ Shark ประเทศไหนผมจำไม่ได้เหมือนกัน ฝรั่งเศสหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เก่าแล้วนะครับ เป็น เก่าแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าของ ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่นะครับสงสัยเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้เบานะครับ เบากว่า ตัวอื่น ให้ดูรอบๆใบ อันนี้อยู่ที่ราคา 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาท ใบนี้ใบเดียวนะครับ แลก เกือบแลกได้ ทั้ง4ใบเลยนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องราคาแล้วก็ ประสิทธิภาพกันนะครับ ถามว่า ไอ้ที่มันแพงกว่าเนี่ย มันดีไหมเอาจริงๆมันก็ดีกว่านะอะไรที่มันแพงกว่าเนี่ยมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ของก๊อป แต่ว่าพูดถึงเรื่อง Aerodynamic นะครับ ผมว่าทำได้ดีทุกใบนะ ถึงจะเป็นของก๊อป ก็ตามนะครับ เพราะว่าการออกแบบและดีไซน์ของมันเนี่ย มันเหมือนของแท้เลยนะ แต่ว่าวัสดุเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นพลาสติกนะครับ ไอของพวกถูกๆมันเป็นพลาสติก เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าการล้มมาเนี่ย ก็เสียหายมากกว่านะครับ แต่ว่าไอเนี่ย มันจะเป็นคาร์บอน นะมันจะเป็นคาร์บอนมันจะแข็งแรงกว่า นะครับฟังเสียงแตกต่างเลยนะครับ แข็งแรงกว่าแล้วก็เก็บลมได้ดีกว่านะครับ ลม เข้าไปในหมวกเนี่ยน้อยกว่า แต่ถามว่าการใช้งานจริงๆแล้ว ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ 2,000 เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นหมวกของรถ CB 650 นะครับ ความเร็ว 200 ก็ ขับมาแล้ว ก็ใช้งานได้นะครับ ถามว่ามัน การปะทะของลมเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างนะครับมันอยู่ที่ขนาดของหมวกด้วยนะครับถ้าเราไปใส่ หมวกที่หลวมเกินไปมันก็จะทำให้หมวกกันน็อกนะสั่นได้นะครับเราต้องใส่ให้มันแน่น ไม่ใช่พอดีกับหน้านะครับคือใส่ให้มันรัดแก้มไปเลยนะครับ แต่ผมชอบมากใบนี้ คง เอาไปใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวสีมันลอกนะครับเพราะมันเป็นของก๊อป
Okay.
ก็จะประมาณนี้นะครับหมวกกันน็อก แต่ละใบนะครับความแตกต่าง จากราคานะครับ เพื่อนๆคนไหนที่หาซื้อหมวกกันน็อกแบบไหนก็ลองดูงบประมาณของตัวเองก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องเอาแบบแพง เวอร์ก็ได้นะครับเพราะว่าของ หลัก พันต้นๆเนี่ยก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมเอาไปลองแล้วขับ210นะครับ ไม่สายนะครับไม่สายเลย นะครับนิ่งๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีตังมีงบประมาณนะครับก็ ซื้อของที่มันแพงไปเลยก็ได้นะครับ 5,000 ขึ้นนะครับมันจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับวัสดุมันก็ดีกว่านะครับ เรื่องไอ้ขอบยางเนี่ย น้ำเนี่ยไม่มีซึมเข้านะครับฝนตกจะตกแรงแค่ไหนก็ไม่มีซึมเข้านะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ ดีนะครับแต่ไอ้พวกถูกๆเนี่ย มันจะเก็บรายละเอียดตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันจะ สังเกตว่ามันจะมีร่องนะครับ มีร่องซีลมันไม่ดีนะครับ มันเก็บไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ นะ แต่ใบเนี้ยจะดีกว่าอยู่นะครับ เพราะไอเนี่ยมันมีมอกแต่ตัวนี้มอกไม่มีนะเป็นของก๊อป แต่ผมชอบลายมันนะ ลายมันได้อะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับ เพื่อนๆคนไหนก็สนใจแล้วก็ไปลองเลือกดูนะครับตามงบประมาณ ของเรานะครับ ที่เหมาะสมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ